สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้แวะกันมากับเกม diablo 4 นะ เพราะว่ามีข่าวเกี่ยวกับตัว expansion expansion ก็คือภาคเสริมนะครับ ถ้าใครเล่น diablo ภาคอื่นๆมา ก็จะเคยสัมผัสกับไอ้ส่วนนี้มาแล้ว ภาคเสริมจะมีอะไรบ้าง ภาคเสริมที่ผ่านมาก็จะเป็นแผนที่ใหม่ แล้วก็อาชีพใหม่ครับ แน่นอนว่าเขาเผยออกมาแล้วว่ามันคืออะไร เพียงแต่ว่ารายละเอียดยังไม่ออก ที่แน่ๆ วันที่ 8 ตุลาคมที่จะถึงนี้ปีนี้เลยนะ เราจะได้สัมผัสกันกับสิ่งเหล่านี้ครับ แล้วไอ้ภาคใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเป็นพื้นที่ใหม่นะครับ เป็นพื้นที่ใหม่ ซึ่งธีมของพื้นที่เนี่ยจะเป็นป่าดงดิบ หลายๆท่านก็เก็งไว้ว่ามันน่าจะเป็นป่าดงดิบที่เชื่อมต่อกันกับใน Act 3 ของ diablo 2 นะครับ ที่เราต้องสู้กับไอ้พวกคนป่าเผ่าปิกมี่ แล้วก็เป็นบอสเป็นเมอร์ฟิโตนะครับตัวนั้นแหละ แน่นอนว่าไอ้เนี่ยตัว expansion เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากภาค 4 เลย คือเราจะเป็นการถือหินเมอร์ฟิโตแล้วก็ไปทำภารกิจกันนะครับ แล้วก็จะมี trailer ให้ดูด้วยเดี๋ยว trailer เนี่ยไว้ดูสักตอนท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับ ผมจะเอามาให้ลงให้พร้อมกับซับไทยที่เป็นซับไทย auto นะครับ อ่านไปแล้วอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่ก็พอจะจับ main idea ของตัวเนื้อหาได้อยู่นะ ตัว expansion เมื่อกี้พูดถึงพื้นที่ใหม่นะ แล้วก็จะมีอะไรใหม่อีก เป็นคลาสใหม่ครับ เป็นคลาสใหม่ จากในภาพเนี่ยเห็นละโอเคน่าจะเป็นคนป่า <laughs> อะไรประมาณนั้น แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นพวกสปิริตจิตวิญญาณ แล้วมีใส่หมวกแบบนี้ด้วย จะว่าคล้ายก็คล้ายดูอิดนะครับ เพราะดูอิดก็เป็นเกี่ยวกับพลังธรรมชาติ แล้วก็มีแปลงเป็นหมี มี summon สัตว์ด้วย ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแตกต่างอย่างไรถึงจะโดดเด่นนะครับ เพราะว่าถ้ามันคล้ายมันก็ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ แต่ถ้ามันฉีกไปเลย ก็น่าจะเป็นที่นิยมเหมือนกัน แล้วก็มีอะไรอีกในเรื่องใหม่นะครับ แล้วที่สำคัญคือตัวนี้เลยผมตื่นเต้นมาก เป็นระบบ Mercenary ทหารรับจ้าง เราเคยสัมผัสทหารรับจ้างตอนภาค 2 ใช่ไหมครับ ใส่ชุดให้มันมีออร่า แล้วเราก็อาศัยออร่าของมันให้เราเก่งขึ้นมากมาย อันนี้ก็เขาบอกเหมือนกันว่ามันจะมี แต่ตัวทหารรับจ้างเนี่ยจากคำอธิบายเขาจะบอกว่าตัวทหารรับจ้างสามารถเขาจะช่วยร่วมต่อสู้ในพื้นที่ใหม่ ไปจนสุดทางเขาพูดอย่างนี้ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องซื้อเราจะต้องซื้อภาคใหม่หรือเปล่า เราต้องไปจ้างทหารรับจ้างที่นั่น พอทหารรับจ้างถูกเราจ้างที่นั่นปั๊บแล้วก็สู้กันไป แล้วเราก็พาเขามาสู้ที่พื้นที่ปกติได้ ก็คือพูดง่ายคือจะต้องมีตัว expansion ถึงจะมีทหารรับจ้าง ใครไม่มีก็จะไม่มีตรงนี้ อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ต้องรอก่อน หรืออาจจะมีก็ได้เป็นอัปเดตแบบอัปเดตทั้งระบบ ทีนี้เรามาดูกันว่า ตัวอันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวเนี่ย expansion เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกราคานะราคาต้องซื้อนะครับ ต้องซื้อนะฮะไม่ซื้อไม่ได้เล่นนะ ตัวแรกเป็น Ultimate Edition นะครับ ราคาไทยเลยนะ 3,149 บาท ซื้อล่วงหน้าได้แล้วนะครับ มีอะไรบ้าง ก็จะได้ตัวเกมใหม่แน่นอนครับ แล้วก็มี สัตว์ขี่เป็นเสือนะครับ น่าจะเป็น leopard นะ เป็นเสือ leopard นะจากัวปะน่าจะจากัวนะครับ เสือจากัว แล้วก็พร้อมกับเครื่องแต่งกายของเสือจากัวด้วยแล้วก็มี ได้ Premium Battle Pass Token นะครับ บวกกับ 3,000 เหรียญแพลตินัม ได้เพชร 3 ตัว เพชร 3 ตัว เพชรคูณ3ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครไม่ได้เล่นเกม diablo มานะ คุณจะไม่รู้นะครับ ตอนนี้ diablo มีสัตว์เลี้ยงด้วย สัตว์เลี้ยงทำอะไรได้ สัตว์เลี้ยงจะเก็บเงินแล้วก็แร่ให้เราแบบอัตโนมัติครับ ดังนั้น เก็บเหรียญ มันเก็บไอ้นี่ด้วย มันเก็บตัวHelltide ให้เราได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาเราฟาร์ม Helltide เนี่ยไม่ต้องวิ่งเก็บแล้ว เดี๋ยวหมาวิ่งเก็บให้สบาย ตอนนี้ยิ่งเล่นยิ่งสบายครับ แต่ ชอบนะ ผมชอบ เพียงแต่ว่าถ้าผมเล่น diablo เอ้ยผมเล่นใน Necromancer เนี่ย การที่ผมมีหมาเนี่ย ไหนหมาผมว่า มันโดนผีวิ่งบังหมดนะครับ แต่ก็ดีที่มีไม่ต้องวิ่งไปเก็บของ แล้วก็มีต่อมานะเขามีเพชรให้3ตัวเป็นอะไรบ้าง เป็นหมาเป็น leopard แล้วก็เป็นเสือโคร่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี ชุดแฟชั่น 5 เซต น่าจะสำหรับ 5 อาชีพเลยนะ แล้วก็ปีก เป็นปีก cosmic เท่ๆ ตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นปีกแบบว่า emotion นะครับ หรือเปล่านะ เหมือนแต่ก่อนอะเหมือน Ultimate สมัยก่อนที่เป็นปีก emotion ปีกเทวดา ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Town Portal ครับ Town Portal เวลาเรา warp เป็นประตูเขียวๆ แต่ว่าเป็นแฟชั่น Town Portal ต่อมาจะเป็น ราคา Deluxe Edition 2,099 บาทครับ ได้อะไรบ้าง อย่างแรกคือได้ตัวเกม 2. สัตว์ขี่บวกเกาะสัตว์ 3. สัตว์เลี้ยง 2 ตัวนะ 4. Premium Battle Pass 5. แฟชั่น แฟชั่นของอะไร แฟชั่นของตัวเราเอง ต่อมา Standard Edition ซึ่งหลายคนเล็งแล้วครับ หลายคนเล็งเอาแค่ Standard แล้วแต่นะครับ บางคน ของมันต้องมีเขาก็จ่ายได้นะครับ เขาก็จ่าย Ultimate ไป แต่บางท่าน Standard ได้อะไรบ้าง 1 ตัวเกมใหม่ 2. ได้เพชร Snow Leopard เพชรครับ 1 ตัว แล้วก็ได้สิ่งที่ผมยังไม่รู้จักก็คือ Diablo Immortal Mother Lament Legendary Gem อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ส่วนตัวสุดท้ายที่เอามาแนะนำด้วยคือสำหรับใครที่ยังไม่เคยมี Diablo 4 เลย อยากจะมี Diablo 4 พร้อม Expansion เขาก็เอามาขายคู่กันราคา 2,449 ซึ่งถูกกว่าการที่คุณจะไปซื้อ Standard 1 ตัว แล้วก็ซื้อ Expansion 1 ตัว ใครที่ยังไม่เคยมี Diablo 4 นี่แหละ แพ็คนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือ Standard สุดๆ 2,400 แน่นอนว่าเป็นเกมกล่องนะครับ จ่ายดูเหมือนจะแพงไปสักนิดตอนจ่ายแต่เชื่อผมเหอะ มันหมดน้อยกว่าเกมออนไลน์เยอะนะครับ แค่ 2,000 กว่าบาทเนี่ย แต่เล่นได้เป็นปี โอเค ถ้างั้นก็ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดอื่นๆเขายังไม่เผยนะ ถ้าเผยยังไง เดี๋ยวก็คงจะมีอัปโหลดขึ้นมาในเว็บ diablo 4นั่นแหละครับ งั้นตอนนี้ ผมก็ขอจบคลิปเลยแล้วกัน ก่อนจะจากไปก็ไปดู trailer นะครับ จริงๆ trailer นี้ก็มีให้ดูใน diablo 4แหละ แต่ว่าผมเอามาแนบในคลิปด้วยแล้วกัน เผื่อใครอยากจะดูทีเดียวจบก็จะได้ดูไปเลยว่า trailer เป็นยังไงนะ เนื้อหาน่าจะเป็นอย่างไร ก็ไปรับชมกันเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Cheers, Chicham. Mini Cheese. Mini Sud. Sukudo. Mart Solan. Akara. Cheers, Chicham. Mini Cheese. Mini
Oi, young one.
Sud.
Are you all right?
Akara. Cheers, Chicham. Mini Cheese. Mini Sud.
Neyrelle?
Sukudo. Mart.
Oh, you're not well. Please, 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 my child, let me help you.
Akarat! Stay away from me!
Neyrelle! Is that how I raised you?
No, Mother. But I must carry this burden alone. I must get to Akarat's tomb.
But look at you. You're killing yourself.
I don't know how much longer I can...
I'm here, little magpie.
<laughs> I missed you so much.
I'm so proud of you. But now I need you to give up.
No, no, no! Of course it's you! You monster! Let go of me!
Let go? No. You made a choice. And I warned you, little magpie. There would be consequences.
Surrender.
No! No! I control the stone!
You hold the stone. You control nothing.
Maybe you're right. Maybe I could use some help.